ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็จะมาบอกเล่าแชร์ประสบการณ์จากการใช้งานกระทะล้อ ที่เจอมากับตัวเองครับซึ่งในวันนี้ ก็มีทั้งกระทะล้อดีๆและกระทะล้อห่วยๆจะมาเล่าสู่กันฟังครับเผื่อว่าท่านไหนอาจจะเจอปัญหาอย่างผมนะครับ ซึ่งกระทะลูกนี้นะครับอันนี้เป็นกระทะที่ดีนะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นของยี่ห้อไหน เดี๋ยวจะขอบอกกระทะ ยี่ห้อที่มันห่วยก่อนนะครับ ไม่ได้สิ พูดยี่ห้อไม่ได้อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูกระทะที่มันห่วยที่ที่ใช้งานไปไม่นานแล้วก็เกิดการแตก เจอปัญหานะครับ วันนี้ขอเปิดเผยแค่ยี่ห้อที่ดีนะครับส่วนยี่ห้อที่ไม่ดีนั้นเปิดเผยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนฟ้องนะครับ ซึ่งยูทูบเบอร์จนๆเนี่ย โดนฟ้องเข้ามาคงหมดตัวนะครับอาจจะติดคุกด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนทางบริษัทผมเขาก็จะใช้ยางผ้าใบแบบใช้ยางใน ส่วนกระทะนี้ก็จะเป็นกระทะธรรมดาที่ใช้คิ้วแบบรุ่นเก่านะครับ ทีนี้ก็ พอมีการเปลี่ยนยางไปใช้ยางเรเดียนแบบไม่ใช้ยางในก็จะมีการเปลี่ยนกระทะ ทีนี้นะครับ ในบางล็อตเนี่ยเขาก็จะซื้อ ซื้อกระทะเข้ามาเนี่ยประมาณสี่สิบลูกบ้างห้าสิบลูกบ้างบางล็อตเนี่ยเกือบเกือบร้อยลูกนะครับ ซึ่งในก่อนหน้านั้นนะครับไปเจอกระทะที่มีปัญหาใส่ไปสองเดือนสามเดือนแตกสองเดือนสามเดือนแตกแตกบ่อยมากครับอาจจะมีแตกแตกตรง แตกร้าวตรงโครงกลางนี่บ้างอะ ช่วงกลางหรือแตกตรงหน้าแป้นนี่ก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่ลูกนี้ครับ อ่าส่วนลูกนี้เป็นกระทะยี่ห้อที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าเป็นยี่ห้อไหนขออุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกระทะตัวที่มันมีปัญหาก่อนนะครับ แต่ส่วนที่เห็นข้างหลังเนี่ยเป็นกระทะที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองที่มองเห็นนี่ครับ ที่จริงอ่ะ ลูกที่เราเห็นอยู่นี่ครับมันมันเป็นสีบลอนด์นะครับแต่พอดีว่าทางบริษัทผมก็จะ พ่นเป็นสีเหลืองเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่า เป็นกระทะของบริษัทนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ครับที่เห็นอยู่ในจุดนี้นะครับก็จะเป็น กระทะล้อที่เสียหายนะครับพอดีเอามาทำชั้นวางครับซึ่งมีจุดอื่นนี้ครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ซึ่งที่จริงมีข้างในอีกนะครับ นี่ครับ ข้างในก็มีสองลูกนะครับข้างในสองข้างนอกสองเป็นสี่ ที่จริงมีอีกหลายจุดครับ ให้สังเกตนี่นะครับให้ดูสีครับ สียังใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่นะครับ ใช้งานนิดเดียวเองครับ ใช้งานได้ไม่นาน แล้วก็เจอแตกร้าวนะครับ ซึ่งมันอยู่ด้านในนะครับ จุดที่มันแตกมันร้าวเนี่ย ถ่ายให้เห็น ถ่ายยากนะครับ อันนี้ไม่ถ่ายอยู่แล้วก็แล้วก็ซึ่งจุดนี้ผมจะระวังนะครับ ไม่ให้ เพราะว่าถ่ายเข้าไปเนี่ย บางทีจุดมันแตกมันร้าวเนี่ย อาจจะไปเจอโลโก้ของยี่ห้อผู้ผลิต เดี๋ยวโดนฟ้องครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ มีข้างในอีก นี่อีกสองลูกนะครับ แล้วก็ ถัดไปนู่นมีอีกนะครับ ลูกด้านในนู่นนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ สีใหม่ๆอยู่นะครับ อันนี้ที่วางเทิงนั่นคือมีรอยเชื่อมด้วยนะครับ จุดนี้ครับ มีรอยเชื่อมต่อกันแล้วเขาออกต่อไปแล้วนะครับ ทำชั้นวาง ในจุดนี้มีอีกสี่ลูกนะครับ นี่นะครับ ดูร่องรอยการใช้งานครับ ดูสีนะครับ สีใหม่ๆอยู่เลย อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นี่นะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็มีอีกนะครับ อันนี้ที่เห็นมองๆเนี่ย พอดีเขามีการพ่นเขาพ่นสีหลังคานะครับ แล้วโดนละอองสี ที่จริงมันใหม่มากเลยครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ใหม่ๆอยู่เลย นี่นะครับ อันนี้ก็รอยออกเชื่อมเหมือนกันนะครับ เชื่อมมาทำแท่นวาง ซึ่งในลูกเนี้ย อ่านะครับ ซึ่งลูกนี้นะครับ เห็นจุดแตกได้ชัดเจนมาก แต่ว่าจุดที่มันแตกเนี่ย อยู่ติดกับโลโก้เขาเลยนะครับ อันนี้ไม่กล้าถ่ายเห็นต้องขออภัยในส่วนนี้นะครับ ทางด้านโน้นนี่นะครับ ด้านโน้นมีนะครับ เดี๋ยวอ้อมไปดูฝั่งนู้นครับ นะครับ ดูนะครับ อันนี้คือละอองสีที่เขาพ่นสีนะครับพ่นสีจากที่อื่นแล้วมันมาเอิญมาโดนนะครับ ยังใหม่ๆนะครับ ดูดีนะ แต่ลูกนี้เก่าเลยล่ะ แต่ลูกนี้ยังใหม่ๆครับลูกนั้นก็ใหม่ๆจากมุมนั้นนั่นนะครับ ซึ่งลูกนั้นรู้สึกว่าจะแตก แตกโครงกลางนี่ครับ เห็นไหมไม่รู้นะ รอยร้าวตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ให้ดูใกล้มากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไป เจอโลโก้ของเขานะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้พอนะครับ ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกระทะที่มีปัญหานะครับเดี๋ยวที่นี้ไปดูกระทะ กระทะล้อดีๆที่ที่ทางบริษัทผมยังใช้งานต่อเนื่องอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ มีทั้งอยู่ในรถแล้วก็ทั้ง ลูกที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงที่เริ่มต้นบรรยายคลิปในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นของยี่ห้อไหนนะครับ ครับที่นี้มาดูกระทะยี่ห้อที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็เป็นของ ที เอส เอ นะครับ ซึ่ง จากประสบการณ์ที่ใช้มาครับ กระทะล้อของ ที เอส เอ เนี่ย ก็จะใช้มาหมดยางไปแล้วประมาณ สามสี่ ชุดได้นะครับ ก็จะผ่านการใช้งานมาแล้วเกือบเกือบห้าแสนโลแล้วนะครับยังไม่พบปัญหานะครับยังไม่เจอว่า หน้ากระทะแตกร้าวหรือว่าโครงแตกนะครับ ซึ่งกระทะล้อของ ที เอส เอ ที่ผมใช้อยู่ณขณะนี้ครับก็จะเป็นขนาดแบบ ยี่สิบสองจุดห้าคูณแปดจุดสองห้า ก็เป็นกระทะแปดรูนะครับ เป็นสำหรับ รถที่ใช้กระทะแปดรู ซึ่งที่จริงแล้วเขาทำมาหลายรุ่นนะครับจากที่ผมเคยเห็นตามร้านอะไหล่นะครับก็จะมีทั้งของรถกระบะรถหกล้อแล้วก็ของสิบล้อนะครับมีทั้งแปดรูและสิบรูนะครับสำหรับสิบล้อนะครับหรืออาจจะมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับถ้าหากว่าท่านไหนสนใจเนี่ยลองเช็คจากร้านอะไหล่ดูนะครับอันนี้ผมไม่มีข้อมูลแค่มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับครับก็ไปลองพิจารณาดูครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มาเนี่ย มันโอเคมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ